รถไฟหรูแห่งอนาคตของไทย Korat Royal Festival Express สองพันยี่สิบหก ราคาบวกสมรรถนะที่โลกต้องทึ่ง ในวันนี้ประเทศไทยของเราได้สร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่ ที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามองกับการเปิดตัวขบวนรถไฟหรูแห่งอนาคต Korat Royal Festival Express สองพันยี่สิบหก รถไฟสุดหรูระดับ World Class ที่ไม่ใช่แค่เพียงการขนส่งแต่เป็นการยกระดับการเดินทางของไทยไปสู่มิติใหม่อย่างแท้จริง หลายคนได้ยินชื่อแล้วอาจสงสัยว่า ขบวนนี้พิเศษยังไงทำไมถึงได้รับการขนานนามว่าเป็นรถไฟหรูที่สุดในอาเซียน และทำไมต่างชาติถึงต้องอึ้งกับราคาและสมรรถนะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกตั้งแต่ดีไซน์ ความเร็วสมรรถนะภายในรวมไปถึงประสบการณ์สุด exclusive ที่ไม่มีที่ไหนเหมือน เริ่มแรกต้องเล่าถึงแนวคิดการสร้าง Korat Royal Festival Express สองพันยี่สิบหก กันก่อนขบวนนี้ถูกออกแบบขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์การเดินทางท่องเที่ยวระดับหรูหรา ที่ไม่ใช่แค่การนั่งรถไฟธรรมดา แต่เป็นการเดินทางที่ผสมผสานความเป็นโรงแรม ห้า ดาวบนรางกับเทคโนโลยีความเร็วสูงที่ทันสมัยที่สุดของโลก แนวคิดนี้ถือกำเนิดขึ้นจากการที่รัฐบาลต้องการผลักดันโครงการรถไฟไทยสู่ระดับสากล โดยเฉพาะเส้นทางกรุงเทพมหานครโคราชที่ถือเป็นเส้นทางสำคัญทางเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว ขบวนนี้ไม่ได้สร้างเพื่อแข่งกับใคร แต่สร้างขึ้นเพื่อโชว์ศักยภาพของไทยให้โลกเห็น ว่าประเทศไทยก็สามารถสร้างสรรค์รถไฟหรูในระดับเดียวกับรถไฟชั้นนำของญี่ปุ่นและยุโรปได้ พูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกก่อนต้องบอกเลยว่ามันคือสัญลักษณ์แห่งความสง่างามที่ผสมผสานศิลปะไทยกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้านนอกตัวรถถูกออกแบบให้มีความโค้งมน ทันสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายของเอกลักษณ์ไทย ผ่านลวดลาย ลายกนก ที่ตกแต่งด้วยวัสดุสะท้อนแสงเมื่อกระทบกับไฟยามค่ำคืนจะส่องประกายระยิบระยับเหมือนอัญมณีเคลื่อนที่บนราง เรียกได้ว่าแค่เห็นภายนอกก็ตกหลุมรักแล้ว มาดูกันที่สมรรถนะด้านความเร็ว Korat Royal Festival Express สองพันยี่สิบหก สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สามร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วที่สุดในประเทศไทย และทัดเทียมกับรถไฟความเร็วสูงของญี่ปุ่นและจีน แต่ความพิเศษคือขบวนนี้ไม่ใช่แค่เร็วแต่ยังนั่งสบายเพราะระบบช่วงล่างถูกออกแบบพิเศษให้ลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้แม้วิ่งด้วยความเร็วสูงสุด ผู้โดยสารก็ยังรู้สึกเหมือนนั่งบนโซฟานุ่มๆในห้องรับรองหรู ส่วนระบบความปลอดภัยนั้นบอกเลยว่าอยู่ในระดับเดียวกับมาตรฐานสากล ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมการวิ่งอัตโนมัติ ระบบตรวจสอบสภาพรางและเซ็นเซอร์ตรวจจับการสั่นสะเทือนแบบเรียลไทม์ทำให้มั่นใจได้ว่าการเดินทางแต่ละครั้งปลอดภัยสูงสุด แต่สิ่งที่ทำให้คนทั้งโลกต้องทึ่งจริงๆไม่ใช่แค่ความเร็วแต่คือ ความหรูหรา ที่ซ่อนอยู่ภายในภายในขบวนรถถูกแบ่งออกเป็นหลายโซน ไล่ตั้งแต่โซนห้องโดยสารธรรมดาที่หรูหรากว่ารถไฟทั่วไป จนถึงโซนห้องสวีทสุดพิเศษที่เปรียบเสมือนโรงแรม ห้า ดาวเคลื่อนที่ ห้องโดยสารชั้นพรีเมียมถูกตกแต่งด้วยโทนสีทองและน้ำเงิน ให้ความรู้สึกสง่างามเหมือนนั่งอยู่ในพระราชวังเสริมด้วยไฟเลดที่ปรับแสงอัตโนมัติตามช่วงเวลา ให้บรรยากาศอบอุ่นและโรแมนติกมากขึ้น ส่วนห้องสวีทระดับไฮเอนด์นั้นต้องบอกว่าหรูหราจนเกินกว่าที่ใครจะคาดคิด เพราะในห้องมีทั้งเตียง king size มินิบาร์ส่วนตัวห้องน้ำหรูพร้อมฝักบัว rain shower และหน้าต่างกระจกพาโนรามาที่สามารถปรับแสงได้อัตโนมัติ ให้ผู้โดยสารนอนชมวิวข้างทางอย่างเต็มอรรถรส ไม่เพียงเท่านั้นยังมี Royal Dining Car หรือโบกี้อาหารสุดหรูที่เสิร์ฟเมนูอาหารไทยฟิวชั่นที่รังสรรค์โดยเชฟมิชลินสตาร์ นึกภาพตามนะครับกำลังกินต้มยำกุ้งสูตรพิเศษพร้อมจิบไวน์นำเข้าท่ามกลางวิวทุ่งนาสีทองและภูเขาที่ทอดยาวสุดลูกหูลูกตา มันไม่ใช่แค่การเดินทางแต่มันคือประสบการณ์ชีวิตที่น่าจดจำ และที่ขาดไม่ได้คือโบกี้ สกายลาวบนชั้นดาดฟ้าที่เปิดโอกาสให้ผู้โดยสารออกมานั่งชมวิวแบบ open air สัมผัสสายลมเย็นๆยามค่ำคืนพร้อมบรรยากาศไฟระยิบระยับของเมืองโคราชและเส้นทางสายอีสานที่งดงามเกินบรรยาย ทีนี้มาดูเรื่องราคากันบ้างหลายคนคงอยากรู้ว่าการนั่งรถไฟหรูระดับ World Class แบบนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่ บอกเลยว่ามีหลายระดับให้เลือกเริ่มตั้งแต่ชั้นมาตรฐานที่ราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาทต่อเที่ยวไปจนถึงห้องสวีทสุดหรูที่ราคาสูงถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาทต่อเที่ยวซึ่งราคานี้รวมทุกอย่างแล้วทั้งอาหารสุดหรูบริการพนักงานส่วนตัวและการเข้าพักในห้องสวีทที่มีวิวพาโนรามาแบบ สามร้อยหกสิบ องศา บางคนอาจบอกว่ามันแพงเกินไปแต่สำหรับตลาดนักท่องเที่ยวระดับไฮเอนด์นี่คือราคาที่สมเหตุสมผลมาก เพราะเทียบกับรถไฟหรูในญี่ปุ่นอย่างเซเว่นสตาร์หรือรถไฟหรูในยุโรปราคาอาจสูงถึง สองแสน ถึง สามแสน บาทต่อเที่ยวขณะที่ของไทยถูกกว่าเกือบครึ่ง แต่คุณภาพใกล้เคียงกัน Korat Royal Festival Express สองพันยี่สิบหก ยังเป็นขบวนที่ออกแบบให้รองรับกิจกรรมพิเศษต่างๆ เช่นงานเลี้ยงงานแต่งงานหรืองานจัดเลี้ยงสุดหรูเพราะแต่ละโบกี้สามารถปรับเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานได้ตามความต้องการของลูกค้า จึงกลายเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของการท่องเที่ยวไทย ที่ไม่ใช่แค่คนไทยอยากลองแต่ชาวต่างชาติก็อยากบินมาสัมผัสด้วยตัวเอง นี่จึงเป็นเหตุผลที่ทำไมคนทั้งโลกถึงต้องทึ่งกับรถไฟขบวนนี้ เพราะมันไม่ใช่แค่รถไฟแต่คือการผสมผสาน ศิลปะไทยความหรูหราและเทคโนโลยีล้ำสมัย เข้าไว้ด้วยกันอย่างลงตัว ท้ายที่สุด Korat Royal Festival Express สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นเพียงการเดินทางจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง แต่มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความทรงจำ ความประทับใจและความภาคภูมิใจที่ประเทศไทยสามารถสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้ขึ้นมาได้ ใครที่ได้ยินชื่อแล้วอยากลองสักครั้งในชีวิต บอกเลยว่าคุณไม่ควรพลาดเพราะนี่คือหนึ่งในสัญลักษณ์ใหม่ของไทย ที่จะทำให้โลกทั้งโลกต้องพูดถึงไปอีกนาน